ที่เอาลูกกินไว้ จะมีคำถามเสมอว่า เมืองแห่งการเรียนรู้มันต้องกินขอบเขตแค่ไหนอะคะ มันต้องกว้างแค่ไหนหรือว่าต้องแคบแค่ไหน มันมีอยู่สองประเด็นที่เราสามารถเลือกพื้นที่ได้ประเด็นที่หนึ่งเลือกจากที่ตั้งค่ะที่เอาลูกกินไว้ อันที่หนึ่งคือเลือกจากที่ตั้งค่ะ ที่ตั้งหมายถึงว่าถ้าเราทำวิจัยกับเทศบาล ให้เราไปดูขอบเขตเทศบาลว่าเทศบาลกินขอบเขต กี่ตารางกิโลเมตรจากไหนถึงไหน เลือกจากตรงนี้เป็น core zone ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราทำกับอบจ.ก็เซ็นใบสมัครเป็นสมาชิกยูเนสโกได้ค่ะเป็นระดับจังหวัดถ้าเป็นอบจ.ต้องคุยกับอบจ.ว่าอบจ.เลือกขอบเขตแค่ไหนที่ตั้งที่ไหนที่เป็นจุดโฟกัสของเขาที่ขึ้นมา อันที่สองค่ะเลือกจากประวัติศาสตร์ค่ะ เราสามารถเลือก core zone หรือพื้นที่หลักในการทำเมืองแห่งการเรียนรู้จาก ประวัติศาสตร์ก็ได้ ค่ะทีนี้อีกอันหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับทุกคนภายในเมืองทีนี้เราจะสร้างการรับรู้ไปเพื่ออะไร เนื่องจากว่า concept อันหนึ่งของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะคือการทำให้คนทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ได้ เราจึงต้องจัดสิ่งที่เราเรียกว่าเทศกาลหรือที่เราเรียกว่า Learning City Week หรือ Festival ของที่พะเยาค่ะเราจัด Festival เพราะว่าเราอยากช่วยเด็กที่เป็นเด็กสุขภาพจิตเสีย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองแบบควรจะอยู่บนโลกนี้ เราก็เลยให้เขาเข้ามาทำเวิร์กช็อปเรื่องทำอาหารค่ะ เป็นเวลาประมาณ2 เดือนเสร็จแล้วเราจัด festival ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆพวกนี้ได้มาแข่งทำอาหารกัน แล้วก็พอเขาได้รางวัลค่ะตอนนี้เขากลายเป็นประธานสภาเด็กของเทศบาลไปแล้วไปขึ้นเวทีอาเซียนบวก3ก็เป็นเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็เนี่ยค่ะก็คือวัตถุประสงค์ของการจัด festival ก็คือเพื่อเขา แล้วก็มีเวทีเสวนาอะไรต่างๆเพื่อจะระดมทรัพยากรให้คนเห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพจิตที่มันค่อนข้างจะแย่สำหรับวัยรุ่นในปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะมีเขาเรียกว่ามีวัตถุประสงค์ในการจัดทั้งหมดเลยนะคะ อีกอันหนึ่งที่อยากจะเน้นของการวัดและประเมินผล ถามว่าการวัดและประเมินผลสำคัญยังไงสำคัญมากเพราะว่า ตอนที่เราจัดกระบวนการเรียนรู้อะค่ะ คนอื่นจะไม่รู้ว่าผู้เรียนได้อะไรถ้าเราไม่วัดผลคือเป้าหมายสูงสุดของการจัดการเรียนรู้อะค่ะจะเป็นจริงๆเป็นเรื่องของความกินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีนั่นหมายความว่าเช่นเรื่องของรายได้ต้องมี ก็ของทางทีมเราอะค่ะเราวัดรายได้ก่อนและหลัง มีแบบทดสอบหรือแบบสอบถามให้ผู้เรียนกรอกค่ะ ว่ารายได้ก่อนเป็นยังไงรายได้หลังเป็นยังไงแล้วก็ตอนที่เราจัด festival หรือว่า Learning City Week เราเก็บรายได้ด้วยก็ อยากได้คะแนนน้อยลงนะคะคะแนนต้องดีขึ้นนะคะ เราก็จะมีการวัดคะแนนสอบด้วยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ทางยูเนสโกส่วนใหญ่จะชอบวัดกันก็คือจำนวนผู้เข้าเรียน กับจำนวนผู้เข้าเรียนซ้ำค่ะ คือตัวชี้วัดอันหนึ่งที่ทางยูเนสโก ตั้งขึ้นมาแล้วบอกว่ามันเป็นการวัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้คือการเข้ามาเรียนซ้ำ ก็คือชื่อคนนี้เข้ามาเรียนในทุกๆหลักสูตรหรือกิจกรรมที่เราจัดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซ้ำไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ด้วย การแยกเพศหญิงชายแยกศาสนามีความสำคัญทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นการวัดประเมินผลนะคะก็ทำเป็นแบบ แล้วแต่เป้าของแต่ละเมืองของที่พะเยาในปีที่3ที่4อะค่ะเนื่องจากว่าเรามีปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมด้วยเราก็จะมีการวัดคาร์บอนเครดิตด้วยค่ะว่าการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งเนี่ยช่วยในเรื่องของพื้นที่ที่ลดคาร์บอนได้สักเท่าไหร่ค่ะเมืองแห่งการเรียนรู้ถามว่าคืออะไรค่ะเมืองแห่งการเรียนรู้คือเมืองที่ใช้กระบวนการเรียนรู้ ในการแก้ไขปัญหา ให้กับผู้คนในเมืองเช่นที่พะเยา ปีที่แล้ว มีเรื่องของความแห้งแล้งสภาพแห้งแล้งอะไรนะคะ เราก็เปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ค่ะเป็นกระบวนการเรียนรู้ในเมืองสีเขียว เพื่อจะแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป ทั้งที่ในปีแรกนะคะในปีแรกเราใช้กระบวนการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาคนตกงาน จะเห็นได้ว่าพอปัญหาเปลี่ยนนะคะกระบวนการเรียนรู้ที่เราใช้ก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเมืองแห่งการเรียนรู้คือการใช้กระบวนการเรียนรู้ค่ะในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าพื้นที่มีปัญหาอะไรปัญหาไม่จำเป็นต้องใหญ่นะคะพอดีช่วงที่รับทุนบพท.ปีแรกปี63ค่ะช่วงนั้นโควิดพอดีแล้วคนตกงานกลับมาที่พะเยาเยอะถามว่ารู้ได้ยังไงว่าคนตกงานเยอะเราไปเอาสถิติจากสำนักงานประกันสังคมมาค่ะคนไปขอคืนเงินประมาณ 2% ซึ่งเยอะมากเลยก็แสดงว่าคนตกงานกลับมาที่บ้านเยอะ เราก็เลยใช้กระบวนการเรียนรู้ในแง่ของการใช้ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ให้คนที่ตกงานได้เข้าไปเรียนเย็บผ้าด้วยมือ ทำกระเป๋า สาน ประมาณนี้ค่ะใช้กระบวนการเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อโปรโมทให้เขาได้มีรายได้มากขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการตกงานนั่นเองแต่ว่าสามารถเก็บหน่วยกิตเข้ามหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็ได้รับใบประกาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า นี่คือนิยามของเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะ รีไปค่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะบางพื้นที่ อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาใหญ่ แต่พื้นที่นั้นมีจุดแข็งที่เด่นมากๆเลย ยกตัวอย่างเช่นที่เห็นจะมีของที่สตูลอาจจะไม่ได้ identify ปัญหาขึ้นมาแต่สตูลเนี่ยบอกว่ามีจุดแข็งคือเป็น Geopark เป็นพื้นที่ Geopark ที่เป็นสมาชิกยูเนสโก อยากโปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมืองแห่งการเรียนรู้อะค่ะมันก็อาจจะมีอีกนิยามหนึ่งก็ได้ว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีจุดแข็งแล้วเราอยากใช้กระบวนการเรียนรู้รวมถึงดึงความร่วมมือก็คือไอ้ตัวเงื่อนไขเมืองแห่งการเรียนรู้3ข้อนะคะดึงความร่วมมือการทำแหล่งเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยสนับสนุนจุดแข็งของพื้นที่ที่มันเด่นดังไปเลย อย่างนี้ก็ได้นะคะมีอยู่2แบบ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยว ก่อนที่ท่านจะหลับนะคะ อยากจะ ให้ทุกท่านแบ่งกลุ่มค่ะ อยากให้ลองแบ่งกลุ่มแล้วก็ลอง เขาเรียกว่า หาปัญหาในพื้นที่ของเรา แล้วก็อยากจะลองชวนว่าเราจะใช้กระบวนการเรียนรู้อะไรในการแก้ไขปัญหา ยูเนสโกกล่าวถึงกระบวนการเรียนรู้อยู่ไม่กี่แบบค่ะแบบที่หนึ่งเราเรียกว่า intergenerational learning process ก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่แบบ ผู้ใหญ่กับเด็กกับคนแก่มาเรียนด้วยกันประมาณนี้ค่ะ Green Learning Process กระบวนการเรียนรู้สีเขียวโปรโมทให้คน มีเขาเรียกว่า Green Skill Green Skill หมายความว่าคนทั่วไปอย่างเราอะค่ะก็รู้จักวิธีปลูกต้นไม้ ก็รู้จักวิธีทำสวนเกษตร อะไรแบบนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งที่ใช้เยอะคือ Dialogue จะเห็นได้ว่าการพูดคุยการประชุมก็กลายเป็นกระบวนการทำวิจัยของพวกเราเหมือนกัน ทางยูเนสโกใช้คำว่ากระบวนการ Dialogue ค่ะก็เป็นกระบวนการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันแต่ เราก็ไม่ต้องลอกตามเขาทั้งหมดก็ได้ เราก็ต้องลองมาดูว่าของเราเราใช้กระบวนการเรียนรู้อะไร บ้างเราอาจจะใช้ทฤษฎีซึ่งเราไม่ใช่นักศึกษาศาสตร์แต่เราคิดว่ามันเชื่อมโยงกันได้เข้ามาเป็นกระบวนการเรียนรู้ก็ได้นะคะ